แฟรี่เทลภารกิจร้อยปีภาคเทพมังกรทอง อี พี ที่ แปด ตอนนี้เรายังอยู่กับการเล่าย้อนอดีตของอีเลฟเทเลียครับดยุคก็บอกว่าอาเทนาเนี่ยเป็นตุ๊กตาที่มีความใกล้เคียงกับมนุษย์อย่างมากเลย และเขาก็บอกว่าสิ่งนี้เนี่ยคือสิ่งมีชีวิตเวทมนต์อาเทนานั่นเอง พออาเทนาลืมตาตื่นขึ้นมาดยุคก็มอบหมายเลยครับ บอกว่านี่อาเทนาคนนี้เนี่ยคืออีเลฟเทเลียนะ คนที่เป็นเจ้านายของเธอนะ เธอเนี่ยเกิดขึ้นมาเพื่อจัดการมังกรฉันเนี่ยอยากจะขอแรงเธอหน่อยละกัน นั่นแหละครับ พลังของอาเทนาบอกเลยครับว่าโคตรโหดโคตรตึงครับ ก็สามารถที่จะฆ่าสังหารมังกรด้วยพลังมหาศาลของเธอได้อะนะ ในตอนที่อีเลฟเทเลียเห็นพลังของอาเทนาเนี่ยเขาก็มีความมั่นใจครับว่าโอ้โหพลังระดับนี้เนี่ยสามารถจัดการกับเทพมังกรทั้งหกได้แน่นอนนะนะ ซึ่งตอนนี้ก็ทำให้เราได้รู้ครับว่าพลังของอาเทนาเนี่ยครับผมมันเป็นพลังในการปราบมังกรนั่นเองนะ แต่นั่นแหละด้วยความที่อาเทนาเนี่ยแข็งแกร่งจนเกินไปนะครับ พลังทำลายล้างของอาเทนานั้นเนี่ยฆ่ามังกรทีหนึ่งเมืองก็ได้รับผลกระทบไปด้วยนะ เมืองนี่คือเละเทะตุ้มเป๊ะป่นปี้ไปเลยจ้า อีเลสเทเลียก็มีการบ่นๆอาเทนาไปนะว่าโอ้ยไม่ได้บอกให้เผาเมืองซะหน่อย แต่อาเทนาก็บอกว่าเอ้าก็ไม่เห็นบอกเลยนี่นาว่าไม่ให้ทำการทำลายเมืองนี่นา อีเลสเทเลียก็บอกว่าอ่ะโอเคถ้าอย่างนั้นนะหลังจากนี้เนี่ยห้ามทำลายเมืองก็แล้วกันนะ อาเทนาก็เลยตอบกลับมาว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยประสิทธิภาพในการกำจัดมังกรเนี่ยก็จะลดลงไปอย่างมากเลยนะพอประสบพบเจอปัญหาในการใช้งานในการออกคำสั่งอาเทนาตัวอีเลสเทเลียเนี่ยก็เลยต้องเดินทางไปหาดยุคอีกครั้งเพื่อขอร้องให้ดยุคเนี่ยปรับปรุงอาเทนาให้มันดีขึ้นกว่านี้สักหน่อยนะแต่ปรากฏว่าพอไปถึงที่กิลนะครับตัวอีเลสเทเลียก็ได้ทราบข่าวร้ายครับว่ามาสเตอร์ดยุคนั้นล้มเหลวในการแปรธาตุแล้วก็เสียชีวิตไปตั้งแต่เมื่อหลายวันก่อนแล้วนะกลับมาที่ปัจจุบันครับก็แน่นอนครับว่าพอรู้ว่าดยุคตายไปแล้วเนี่ยกิลแฟรี่เทลกับกิลเซเบอร์ทูธก็งงนะว่าเอ้าและไอ้ดยุคที่เห็นเห็นอยู่เนี่ย <laughs> มันคือใครวะมันเป็นผีอย่างนั้นเหรอมิเนว่าก็เลยบอกว่าเอ๊หรือว่าจะเป็นการฟื้นคืนชีพขึ้นมาด้วยวิชาแปรธาตุหรือเปล่านะอีเลสเทเลียเขาก็บอกว่าเขาเองก็ไม่ค่อยมั่นใจเรื่องนี้เหมือนกันนะแต่นั่นแหละยังไงแล้วเนี่ยไอ้ดยุคที่เห็นตอนนี้เนี่ยมันเป็นดยุคคนละคนกับที่เป็นลูกศิษย์ของเขาอยู่แล้วดยุคที่เป็นลูกศิษย์ของเขาเนี่ยไม่ใช่คนที่เลวทรามต่ำช้าอย่างที่พวกเราเห็นแน่นอนอีเลสเทเลียก็เล่าต่อไปครับว่าเมื่อเขาพบเจอปัญหาในการใช้งานอาเทนาเนี่ยเขาก็เลยตั้งใจที่จะผนึกอาเทนาเอาไว้เขาเนี่ยผนึกอาเทนาด้วยอาคมเวทมนต์ลึกลงไปใต้ดินและรอคอยให้เวลามาถึง รอคอยเวลาที่จะมีนักเล่นแร่แปรธาตุที่มีพรสวรรค์เช่นเดียวกับดยุคปรากฏตัวขึ้นมานั่นเองแต่นั่นแหละครับผมคนที่มีพรสวรรค์คนนั้นเนี่ยตัวอีเลสเทเลียก็ยังไม่ทันได้พบเจอหรอกนะครับเขาเนี่ยก็ได้มีการต่อสู้กับเทพมังกรดินโดกราแม็กและในเหตุการณ์ครั้งนั้นเขาก็ถูกแย่งหัวใจมังกรไปทำให้สถานที่ผนึกอาเทนาเนี่ยมันก็ได้หายไปจากความทรงจำเขาด้วยเช่นกันนะนะโดยเขาก็บอกว่าตั้งแต่ที่เขาตั้งใจจะผนึกอาเทนาเอาไว้เนี่ยเขาไม่เคยคิดที่จะยกอาเทนาให้ใครเลยแม้แต่คนเดียวอะนะตอนนี้อาเทนาฟื้นขึ้นมาครับแล้วฟื้นขึ้นมาแบบน่ากลัววะ <laughs> ท้องไม่ยังเป็นรูโบอยู่เลยนะ อาเทนาบอกว่าเธอเนี่ยทำลายเขตอาคมด้วยตัวของเธอเองแล้วเธอเนี่ยก็ออกมาท่องโลกกว้างโลกภายนอกอะนะเธอบอกว่าเธอเนี่ยไม่สามารถทำความเข้าใจกับความรู้สึกได้นะจนกลายเป็นว่าเธอเนี่ยทำให้ท่านอีเลเทเลียต้องเดือดร้อนไปจนได้เธอยืนยันว่าการที่อีเลเทเลียนั้นตัดสินใจที่จะผนึกเธอเนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกต้องอยู่แล้วนะแต่ตัวเธอเองเนี่ยก็ได้ทำการปลดผนึกตัวเองออกมาแล้วก็ออกเดินทางตามหาความรู้สึกของเธอซึ่งนั่นแหละพอเธอชิ่งหนีออกมาแล้วเนี่ยเธอเองก็ไม่ได้มีตัวเลือกมากมายในการเดินทางครับคือเธอเนี่ยไม่สามารถกลับไปหาอีเลสเทเลียที่ตั้งใจจะผนึกเธอได้อยู่แล้วนะแถมท่านดยุคเองก็เสียชีวิตไปแล้วด้วยเธอก็เลยต้องใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพังแล้วในระหว่างที่เธอกำลังทำเรื่องต่างๆนานาเนี่ยมันก็มีผู้คนเริ่มรวมตัวกันเริ่มที่จะมาลายล้อมเธอแล้วก็ก่อให้เกิดลัทธิเวทขาวรีเบเลียสขึ้นมานั่นเองครับซึ่งก็เป็นการถือกำเนิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับผม งงๆดีนะแบบว่ามีคนมาลายล้อมมาศรัทธาอาเทนาแล้วก็กลายเป็นลัทธิเวทขาวกันไปดื้อๆกันซะอย่างนั้นเลยนั่นเองนะเจลาก็มีการเสริมว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยอวตารลัทธิที่สร้างศรัทธาจอมเวทดำเซเลฟเนี่ยมันกำลังเลืองอำนาจนะซึ่งในทางกลับกันเนี่ยรูปลักษณ์สีขาวของอาเทนาก็ได้ทำการดึงดูดผู้คนให้มารวมตัวด้วยเหมือนกันนั่นเองด้วยพลังอันยิ่งใหญ่ของอาเทนาเนี่ยก็เลยทำให้ผู้ศรัทธาเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะอาเทนาก็บอกว่าถึงแม้ว่าไอ้ลัทธิขาวมันจะถือกำเนิดก่อเกิดขึ้นมาก็จริงอยู่เนี่ยแต่ว่าตัวอาเทนาไม่เคยไปสั่งสอนอะไรใครเลยนะผู้คนมารวมตัวกันเพราะว่านับถืออาเทนาด้วยตัวของพวกเขาเองอะนะและแล้วในเวลานั้นเนี่ยครับมันก็มีคนนึงปรากฏตัวขึ้นมานั่นก็คือดายุคที่พวกเราเห็นในตอนนี้นั่นเองอาเทนาก็ยืนยันว่าดายุคที่เธอเห็นเนี่ยมันคือคนละคนกับดายุคที่ตายไปแล้วอะนะโดยตอนนั้นเนี่ยไอ้เจ้าดายุคตัวปลอมเนี่ยครับก็บอกว่าเขาเนี่ยรู้วิธีที่จะก่อร่างสร้างความรู้สึกของอาเทนาขึ้นมานะเออเรามาร่วมมือกันดีกว่านะก็เลยทำให้อาเทนาเนี่ยไปอยู่กับเจ้าดายุคตัวปลอมนั่นเองครับทางด้านอีเลสเทเลียก็บอกว่าเขาเนี่ยคิดว่าอาเทนาถูกผนึกมาตลอดเลยนะก็เลยไม่รู้ว่าอาเทนาเนี่ยไปอยู่กับดยุคตัวปลอมนั่นเองอาเทนาบอกว่าไอ้ดยุคที่เห็นอยู่ตอนนี้เนี่ย จะบอกว่าไม่ใช่ตัวปลอมแต่ก็ไม่ใช่ตัวจริงนะนะไอ้เจ้าดยุคตัวนี้เนี่ยมันคือความคิดคำนึงเป็นตัวตนที่กลายสภาพจากความคิดคำนึงของคนที่ชื่อดยุคดยุคคนนี้เนี่ยคือภาพลวงตาที่ถูกสร้างขึ้นมาจากวิชาแปรธาตุยังไงล่ะส่วนกิลโกเอาเนี่ยก็คือนักเล่นแร่แปรธาตุหรือก็คือเจตจำนงของเทพมังกรทอง วีเอลเนสนั่นเองตรงนี้ขออธิบายแบบเข้าใจง่ายๆครับคือเทพมังกรทอง วีเอลเนสที่ไม่มีตัวตนเนี่ยณตอนนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าสิงสู่อยู่ในกิลโกเอาซึ่งไอ้กิลโกเอาที่เป็นเจตจำนงของเทพมังกรทอง วีเอลเนสเนี่ยมันก็ได้ทำการสร้างภาพลวงตาดยุคขึ้นมาด้วยวิชาแปรธาตุนั่นเองนะครับเทพมังกรสิงกิลนะครับและกิลก็สร้าง guild master ขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะอาเทนาก็บอกเสริมนะครับว่าถ้าพูดง่ายๆเลยเนี่ยต้องบอกว่ากิลโกเอานั่นแหละที่คือตัว วี เอล เนส เทพมังกรทองยังไงล่ะแต่ว่า วี เอล เนส เนี่ยมันไม่ได้มีร่างกายหรอกนะอิเลเทเลียเนี่ยที่เคยเผชิญหน้ากับเทพมังกรก็ค้านนะครับว่าเอ้ยพูดอย่างนั้นได้ยังไงเล่าจริงๆแล้วเนี่ยฉันเองก็เคยเห็นร่าง วี เอล เนส มาแล้วครั้งหนึ่งอะนะอาเทนาก็บอกว่าถ้าพูดถูกเลยก็คือครั้งหนึ่งเนี่ย วี เอล เนส นั้นเคยมีร่างกายแต่ตอนนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วนะณเวลานี้เนี่ย วี เอล เนส นั้นมีชีวิตในฐานะความคิดคำนึงแค่นั้นเองพอรู้แบบนี้ครับเออเรียกได้ว่าแต่ละคนก็งงๆนะครับว่าเอ้าถ้าศัตรูเป็นความคิดคำนึงแล้วจะไปจัดการมันยังไงวะเนี่ย มันไม่ได้มีตัวตนซะหน่อยนะแล้วนัตสึครับผมก็ยิ้มแป้นมาเลยจ้านัตสึบอกว่าโอ้ยของแบบนั้นเนี่ยไม่ต้องสนใจหรอกนะแค่ซัดศัตรูให้กระเด็นก็พอแล้วนี่นาลูซี่ก็บอกว่าโอ้ยจะไปซัดศัตรูได้ยังไงแล้วศัตรูมันได้มีตัวตนแต่อาเทนาก็บอกขึ้นมานะครับว่าเอ้ยเรื่องแบบนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้นะมันมีวิธีที่จะจัดการศัตรูอยู่เหมือนกันนะนะตอนนี้ก็เริ่มที่จะได้ข้อสรุปแล้วครับว่าเทพมังกรทอง วี เอล เนส เนี่ยที่สร้างดยุคขึ้นมาเนี่ยจริงๆแล้วมันเนี่ยต้องการที่จะใช้ประโยชน์จากพลังของอาเทนานั่นแหละครับอีเลฟเทเลียก็เลยเสริมว่าไอ้พวกเทพมังกรทั้งห้าเนี่ยมันก็ไม่ค่อยถูกกันอยู่แล้วนะต่างฝ่ายต่างหลอกใช้กันเองนะและถ้าเกิดว่า วี เอล เนส อยากจะใช้พลังของอาเทนาในการฆ่าเทพมังกรตัวอื่นๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแล้วก็มีการพูดคุยกันครับว่าถ้าอาเทนาสามารถจัดการดยุคตัวปลอมได้เนี่ยมันก็จะทำให้อาเทนาได้กลายเป็นอิสระนั่นเองครับคือไอ้เจ้าดยุคตัวปลอมเนี่ยก็ปฏิบัติต่ออาเทนาแบบเลวร้ายมากนะลูซี่บอกว่าอาเทนาเนี่ยตอนนี้มีความรู้สึกไปแล้วนะไอความรู้สึกที่เคยอยากได้ตอนนี้ก็ได้มันมาแล้วนะให้อาเทนาเนี่ยเดินทางตามเส้นทางของตัวเองเดินทางตามใจตัวเองใช้ชีวิตตามใจตัวเองดีกว่านะอาเทนาก็มีรอยยิ้มขึ้นมาครับตอนนี้เธอก็ตัดสินใจแล้วว่าเธอเนี่ยจะจัดการเทพมังกรทอง วี เอล เนส ซึ่งมันก็เป็นเป้าหมายเดิมในการมีชีวิตอยู่ของเธอในการถือกำเนิดของเธอตั้งแต่แรกนั่นแหละครับเอลซ่าก็มีการถามว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยการที่จะกำจัด วี เอล เนส เนี่ยมันต้องทำยังไงกันล่ะตัวอาเทนาก็บอกว่ามีอยู่สองอย่างที่จำเป็นในการจัดการ วี เอล เนส ครับอย่างแรกเลยก็คือเวทเสริมพลังแยกส่วนกับอีกอย่างหนึ่งก็คือศิลานักปราชญ์นั่นเองก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องทำการดึงเจตจำนงของ วี เอล เนส ออกมาจากกิลด้วยเวทเสริมพลังแยกส่วนก่อนพอ วี เอล เนส ออกมาจากกิลได้แล้วเนี่ยก็ใช้ศิลานักปราชญ์สมบัติลับแห่งวิชาแปรธาตุทำให้ วี เอล เนส เนี่ยมีร่างกายขึ้นมาซึ่งพอ วี เอล เนส กลับมามีร่างกายแล้วเนี่ยก็จัดการซัด วี เอล เนส นั่นแหละครับก็จะสามารถโค่นล้ม วี เอล เนส ได้นะแต่นั่นแหละครับผมตอนนี้อาเทนาก็บอกว่ามันมีปัญหาอยู่เหมือนกันครับเพราะจอมเวทที่ใช้เวทเสริมพลังแยกส่วนได้เนี่ยมันมีไม่เยอะหรอกนะเท่าที่อาเทนารู้มาเนี่ยก็มีอยู่คนหนึ่งที่อิชูกันแต่ตอนนี้เนี่ยเธอเสียชีวิตไปแล้วซึ่งในความหมายของอาเทนาก็น่าจะหมายถึงไอรีนนั่นแหละครับเอลซ่าก็บอกกับอาเทนาไปว่าถ้าคนที่มีพลังพอจะเทียบเคียงได้อยู่เนี่ยก็คือเวนดี้นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเวนดี้พักรักษาตัวอยู่อาเทนาบอกว่าเวนดี้เนี่ยถูกท่านดยุกดึงพลังเวทไปแล้วนี่นาไม่น่าจะช่วยเหลือเรื่องนี้ได้แล้วนะแต่นัตสึบอกว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันมีวิธีแก้อยู่เนี่ยเดี๋ยวเราไปจัดการเจ้าดยุกก่อนเลยแล้วกันนะจะได้ทำให้เวนดี้กลับมาเป็นปกติได้ยังไงล่ะส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องศิลานักปราชญ์เนี่ยตัวอาเทนาบอกว่าเธอเนี่ยนึกไม่ออกเลยนะว่านักเล่นแร่แปรธาตุคนไหนจะสามารถสร้างสิ่งของนี้ขึ้นมาได้นะทางด้านมิเนอร์ว่าก็บอกว่าเอ๊ทวีปนี้เนี่ยวิชาแปรธาตุเนี่ยเฟื่องฟูมากเลยไม่ใช่หรอเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะลองไปหากิลนักเล่นแร่แปรธาตุที่อื่นดูนะดูว่าใครเนี่ยสามารถสร้างศิลานักปราชญ์ได้หรือเปล่าหรือใครเนี่ยพอที่จะมีข้อมูลเกี่ยวกับศิลานักปราชญ์หรือเปล่าวนะอ่ะโอเคครับผมก็ได้ข้อสรุปตามนี้ครับก็มีการแบ่งหน้าที่กันไปครับกลุ่มหนึ่งก็จะไปจัดการกับดยุคครับกับอีกกลุ่มหนึ่งก็จะไปหาข้อมูลเกี่ยวกับศิลานักปราชญ์นั่นเองซึ่งพวกเซเบอร์ทูธเนี่ยก็จะมาหาข้อมูลเกี่ยวกับศิลานักปราชญ์ครับพวกเขาเนี่ยก็เดินทางไปหากิลนักเล่นแร่แปรธาตุบัตเตอร์ฟลายฮอนนะครับพอพูดถึงศิลานักปราชญ์ออกมาแล้วเนี่ยพวกเขาก็โดนหัวเราะเยาะเย้ยนะครับ ไอคนพวกนี้ก็บอกว่าเฮ้ยไอศิลานักปราชญ์เนี่ยถือว่าเป็นที่สุดของวิชาแปรธาตุทั้งหมดเลยนะไม่เคยได้ยินด้วยซ้ำว่ามีใครสามารถสร้างมันได้สำเร็จนะแม้แต่ท่านดยุคที่เก่งที่สุดในทวีปนี้ก็ยังทำไม่สำเร็จเลยนะเว้ยภาพตัดไปที่ด้านกิลโกเอาครับที่กิลแฟรี่เทลนั้นตั้งใจจะมาจัดการกับดยุคนั่นเองครับและตอนนี้ครับผมทั้งห้าคนเปิดประตูเข้ามาในกิลครับแต่พอเปิดประตูเข้ามาปุ๊บเนี่ยเซอร์ไพรส์จ้าอยู่ดีเจอคนในสมาชิกกิลแฟรี่เทลกำลังเฮฮาปาร์ตี้กันอยู่ซะอย่างนั้นนะ <laughs> แต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่คนจริงเนี่ยผมเออมันเป็นภาพลวงตานั่นเองครับเท่ากับว่าตอนนี้กิลแฟรี่เทลเนี่ยกำลังจะโดนศัตรูเล่นงานกันแล้วล่ะครับ